เอ้ยปิ้งปิ้ง
โอ้ยแซ่ หัว
ช่วยช่วยเมียมานำช่วยช่วย
มานหันติ มานโผดระวังเลย ระวังมันไปบ่แม่นระวังถือมือ มาเด้อกินข้าวน้ำกันเนาะอาหารเช้า
ปลาใส่น้ำมันส้ม สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่สุภูทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
กลับมาอีกแล้ว สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังจะพยายามมองพี่น้องเอ้ย เมื่อวานเนี่ยปลาถือลายแห้งเนาะ ได้เอาแม่น้ำคิงเพิ่นมาปลดซอยเมื่อนี้
ได้อยู่บ่นี่
เมื่อวานนี่ปลดเดียวจน หกโมงเช้าจนฮอด จนฮอดสิบโมง มื้อนี้เลยเอาแม่น้ำคิงเพิ่นมา มานํเนาะแต่ว่าบ่ถึกสมจักเมียมานํบ่ ช่วยสมจัก โอ้น้ำบกพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกัน จะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามเตรียมขั้นกับบ่ขามโฆษณาเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อไป โอ้น้ำบกเลยเฮ้ย มองข้างโคกบ่จัก ฮะ <laughs> เออถือกี่วะ โอ้อ่างโขกกูเลย อ่างโขกอะ นักเจ้าเรา นั่งเบิ่งเองสิ เออ โอ้ยมองข้างโขกหมดละ
ป้องเจ้าบน
เออ
โอ๊ย
คุณเจ้าคุณเจ้าเนี่ย ห่านปลาดุกอยู่ห่านตรงไงนะ
มันเนี่ยบ่เห็นประตู
ปลาลูก เออนี่ เอ๊ะปลาลูกนี่ นี่ปลาลูก
แดงอะไรนี่เดินเดินเดินอยู่
ปลาคอตัวนี้
โอ้
โอ้ปลากดตัวนี้
ถูกไหม
อ่ะถือถือกล่องถือกล่อง
มันคือกินเป็นอันนี้เฮ้ย
มันถือหนาม
แต่มันก็ไหลอยู่บ่
อืม ถูหมอกตัวพี่น้อง
<laughs> เมื่อวานยังย่างใส่อยู่แถวนี้ น้ำมันบกไหวเนาะ
น้ำบกปลาหมอง
<laughs> ยามมองข้างโขกกระถือเลย
เขามาสวยเขากุแล้ววันละ เพราะว่าท้าแม่น้ำคิงเพื่อเพิ่นสินึ่งเขาแล้ว
อืม
แล้วก็เอา ลูกไปให้อีพ่อ
แม่น
เพื่อสิได้เวียกทางเหือนหั้นนะพี่น้องเนาะก็ได้มาสวยสวยนี่ มันสวยดอกนี่ก็หกโมงปลายแล้ว แต่บัดคนบ้านเราเขาตื่นเด้อ แต่สี่ห้าโมง
เฮาว่าเฉพาะมันสะเนาะตัวหนึ่งสามสีเดียว
อืม
ผันอยู่ซะ
เบิ่งติ สิสีกหม้องก็บ่ได้ เอาสีกซะตาหนึ่ง
อุ้ย จะแดด <laughs> สาวมันดูอีน้ำเก่ง กะลงไว้กับฝนตกเมื่อคืนนี่มันก็สิยังหลายอยู่ดอกเนาะ มีแต่ลักหม้อ
เอา
เออ มาแล้วตัวหนึงอู้ปรากฏสามพี่น้อง แม่นคิงสิแกงเสากระปูก็หลายหลายเฮ้ย นี่ปลาลูก ฮ่าฮ่า โอ้มันยังมีเหงี่ยงมันอยู่เลย <laughs> ยังเป็นๆอยู่เนาะ
นี่แหละมันถือปลาดุกมันปลดยาก เพื่อสิได้ ปลามีเงี่ยง ที่สามสิได้ตัวหนึ่ง
ก็ว่าคือสาคักค่ะบัดนี้ ดึงหัวมันเลย ออกมาไหม <laughs> สองแล้ว
กระปูอีกกระพดหนึ่ง
ลูกสาวมากมากละกระปูนะ น้องน้ำคิง กระปูกับลายนะ สามตัวละ <laughs>
ปิดกัน
เฮ้ยปลาเค็งเฮ้ย <laughs> ปลาเค็ง ปลาขางขู่พี่น้องเอ้ย หาย <laughs> คือมาย่างไวๆบ่ได้ปลด <laughs>
เป็นน้ำจับมานำ อุตส่าห์ใส่ล้ออย่างนี้ยังบ่ถือ จิกตีนมัน ยังบ่ถือเออ เออเบื่อขนาดเลย
ไหนพ่อแกงสาวใครตัว
ก็ได้สองตัวสามตัว
<laughs> อะไรจะวะ สั่นออกเลยทุกทีสุด ไป ย่างส้มวิวซื่อๆ เอ้ยน้ำแท้นี่เดิม หลายเด้อเด้อ ฮึบบ่มีโอ้กระตังบ่ถืออีหลีอะรอเนาะมันเป็นจั่งใดวะ <laughs> มามาผู้เดียวว่านี่จนเมื่อยปวดบ่เอ้ย
อืม
<laughs>
บ่หมู่ เมื่อวานนี่เออตอนข้อยใส่ผู้เดียวข้อยข้อยเพราะทันได้มีไผมาใส่เดะคือแถม
อันนี้คนใส่ร้ายเนาะเบิ่งติมีแต่รัก
มีคนใส่มันเป็นสั่นๆกัน
เออ มีแต่รักอันนั้นเหมาะ
ใส่รัดหน้า
ลัดหน้าลัดหลังกันให้ปลามันสิมาแต่ไสพี่บ่มันบ่พี่บ่
อืม ตีนมัน
เออ <laughs>
โลกหน้าหวาน เด้
เนี่ย
มีตัวหนึ่ง
ใส่ <laughs> เออ ปลาดุกจักหาโตกับพ่อนะ สิแกงส้ม
เมื่อวานนี้จนปวดจนเมื่อยปลาดุก
เออ
แถวนี้แหล้วมันถือสิ
บ่
เดินจะนี่ไป มีแต่ปลาดุก
เราก็อยากเพาะแนวนั้นอยู่ มาพอบ่เพาะซ้ำ
ลามๆอยู่คือเห็นในคลิปนะพี่น้อง
อืม <laughs> วันนี้เด้ก็สิได้นอนอยู่เรือนกู ก็สิบ่ได้มานำเจ้า <laughs> มายามใดก็บ่มาเลยนอนอยู่เรือนดีกว่าแหละ กระตังบ่เห็นโตปลาอีเดียรอเนาะ มื้อนี้คือสิโบกบิดเบิดเนาะเฮ้ยเนาะ น้ำ
และ
ก็โบกไวไวเลย
มันมีตกมันติดแล้ว
อืม วาบวาบลงคือกันแหละ
นั่นน่ะ น้ำคนเหมือนที่น้ำนี่นะ ผมถ้าตกมันก็
แห้งแล้วแหละเนาะ ระวังตกขุมเด้อ
คุ้มนะ
โอ้ยพี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่งปลากดตัวหนึ่ง <laughs> เพราะอันนี้ก็สุดแล้ววันนี้เฮ้ย
อืม
โอ้ย บ่ได้แกงดอก <laughs> กระปู
กระปู
ถือแต่กระปู
โอ้
ไป
นี่
เออ นี่ สามตัวเดียว <laughs> ปลาดุกแนวแสบ ปีกเมื่อวานนี้มันมัน มามา
ใส่เวทอยู่หวยถือแล้วใส่เวทปลาดุก
อืม เนาะ
มันหอนยามมันนะมันลงมาบ่ล่ะลงจากไหหน้าบ่ล่ะลงสู่หวยบัด
สามตัวแล้วเงียบซิบ <laughs> ฟูหลักมองสองเจ้าสามเจ้าอยู่ในไหหน้าอันเดียวสี่เจ้าเบื้องนี้อีก
สุดพุ่นละ
<laughs> มันยากมันถือก็ถืออยู่คู่เจ้าแล้วเนาะ
อืมมันถือถือ
ถือคู่คน
ถือคู่โคตร
จะมันมาแต่ใส่ปลากันละจิบเขาอยู่เทิงไหนได้พอวะจิบพอโผมาลุ้นกันว่าเฮาสิได้พอแกงอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้อืออือมาเลยจ้ามาเลย
นี่เด้ปลาเนี่ย
ใส่โอ้เลิกแล้วบอลปรากฏนี่ยังเป็นๆอ่ะเฮ้ยมันบ่ได้กอเตี่ย
เออ
เดี๋ยวมันกออยู่ดุมอ๋อมันกอแต่ดุมๆพุ่นเนาะนี่พี่น้องเฮ้ขึ้นมาแล้ว
อืม
พูนตัวนึงเฮ้ยนี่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 เห็นบ่ขาวแต่เละอยู่ <laughs> ปดปดมันก็ยังใหม่อยู่เนาะมันยังเป็นอยู่ปลาหม้องก็ไรบ่ได้ตายเด้จะยามมื้อวานนี่แห้งตัวเป็นหั่นประมาณสองโลพู้นละมั้งเนาะโลปลายสองโลพู้นเนาะ
อืม
แต่ตัวเป็นนะนี่ตัวตายกับแม่น้ำคิงแด่แด่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิย่างตายก็ตายใหม่ๆบ่ได้ตายโดน
ลองลองให้แม่น้ำคิงเพิ่นยามถอดออก
คือแน่นจะรอจากอะไร
ปลาดุกนี่นี่มา
ฮ่าฮ่าปลาดุกปลาดุกปลาดุกน่ายังเป็นอยู่ตัวนี้นะบาตายเลย
ลองปากมืออยู่นะ
ใส่โอ้มีอย่างเนาะ
โอ้ตัวนั้นก็ตัวนึง
ใส่เออ เอ้า
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก
มันยากเลย มันก็สิย่างเบิ่งก่อน โอ้ยผู้ใดได้พี่ตัวหนึ่ง เฮ้ยเห็นได้ให้ตัวหนึ่ง
เอาเบิ่งติ
เออ ฮู้ฟู ฮะเดี๋ยวมันยังติงอยู่เฮ้ยเอามันไปประจักษ์เลย อุ้ย นี่ สองตัวเลยเฮ้ยไปไป <laughs> นี่มันเกาะน้อยเดียวหนึ่งตัวนี้ นี่มันเกาะเงียงมันซื่อๆเฮ้ยไปไปมันสิไป
หมอ เอานี่
เอามา
ทั้งปลดปลาไปก่อนนะ
เฮ้ย ระวังเลย ระวังมันไปบ่แม่นระวังถือมือ <laughs> โอ้ยพี่ตัวหนึ่งเฮ้ย ดี นี่พี่น้องมานสื่อเห็นหมดแล้วโอ้ยมันมาถือถ่วงแถวนี่ แต่พอเก่งซื้อเห็นไหม ได้ตูแต่เด้นี่ มา เอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
นั่นคอยบ้าแล้ว
นี่แหละคือเก่า
บอก <laughs> คอยยังว่ามันเกาะน้อยเดียว
นี่
เอ้ยเกือบบ่ได้กิน
ตัวนี้ตายแล้ว
ยัง ตัวยังดำอยู่
เอ๊ะโอ้
<coughs> มันปักจะหรอบ่
มันบาด บาดก็เป็นพิษเป็นภัยนะเพิ่นตายแล้วก็ยังเจ็บ
นี่ดี เงียงปลามันก็เจ็บเนาะ
มีพิษเลยพิษอยู่ปลาย
โอ้ อ่ะพี่พี่พี่ตัวนึง มาเลยมาเลย โอ้พี่ตัวนึง พี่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  อ้าตัวนี้กะเกาะน้อยเดียว ปรากฏปรากฏปรากฏ <laughs> นี่พี่น้อง ปรากฏปลาเนี่ยเสียบ ก็ได้อยู่ไปหาไอ้ดอนก่อน แค่นี้พี่อย่างเอวจะว่าเคยบ้านนี่
อืม
จะได้เนาะ พอเลยปั่นเสา
จำกินเช้าหั้นได้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้แบบ สมที่มันอันนี้นะ สามารถพอได้กินหั้นได้อยู่เนาะ
อืม ยากมัน มาเลยจ้ามาเลยสุดแล้ววะนี่ อันนี้ปรากฏโมยโมมีพอโตแถวป่าแล้วว่าสิถือบ่ถือซะอู้ยเดี๋ยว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 นี่นี่นี่มันดอยอยู่นี่ใช่ละนี่ว้าพี่น้องเบิ่งนี่ปลาคามันดอยดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ตึงถ่ายโดนมาปลดน้องเดียวปลดบ่ได้มาตุมาเลย <coughs> จบข่าวปลาขาวตัวเดียวนี่กะของนักเติบปะเนี่ยเฮ้ย
หนักเติบ
ปลาพอสิบ
<laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ม่วนปานใดหน้าหวยเฮาบ่ได้ไปใส่หน่อยเนาะไปใส่หน้าหวยเฮาคือสิได้บ่จักบ่มีคนไปใส่เนาะ
ใส่กันเขาเต็มเฮือน
บ่คนก็มีหม้องผู้คนเนาะผู้หนึ่งที่สิมาจักหัวสิแกงเด้เออแกงเสาใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็เก็บผักอีตู่มาแกงใส่หน่อไม้ส้มเลยเนาะ
อืม
จะกะต่อเลย
อืม
ไปเลยจ้า
เอ้ยปิง
โอ้ยแซ่ระวังเหยียบไปนี่นี่รักไอ้จะกระตัดมาเอานี่
อ๋อของเขา
คือว่าได้ก็ใส่นะคะก็เอาไว้แล้วเนาะไฟสิเอารักไว้นะมาเด้อมืออากันพี่น้องมองหัวเดียวแต่ก็ไหลพอได้กินเสาอยู่
ช่วยช่วยเมียมานำช่วยช่วย
มานหันติมานโผดเฮ็ดให้บ่เมื่อยมันบ่มีคุมบ่เฮ้ยจะคือย่างตึบๆไปเลยเมื่อกันจ้
ไม่รู้
หมอไม่โดนางโกเซยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้ผมจักขึ้นรถขึ้นล่างเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้
เออขี้ขานให้เพิ่นขี้ขานอย่างเดียวนี่
เออมีรถไถใหม่ขึ้นรถไถ
เออ
นี่ขี่รถซาเล้งไง
ไปคืนบ่ต้องลงพี่น้องเห็นยังเมื่อไปไปคืนนะ
โอ้ยดึงโอเคตัดภาพมาเหือนเนาะพี่น้องนี่
แกง
แกงแกงปลาใส่น้ำมันส้มพี่น้องเว้ยกินเสาเนาะ
ใส่หน่อไม้ส้ม พอดีขาบหนึ่งพี่น้องปลาดุกปลาคอเออปลาดุกกับปลากด
คืออะไรครับเสานั้น
อืมใส่ผักอีตูหอมๆพี่น้องอืมแกงหน่อไม้ส้มยามนี้ต้องได้แกงหน่อไม้ส้มนะยามนี่เรียบร้อยพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะอาหารเช้า
แกงปลาใส่น้ำมันส้ม
เด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
อืมแซ่บๆพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะบ่ได้กินดนเลยเนาะหน่อไม้ส้มก็หน่อไม้ส้มใหม่ๆเด้อพี่น้องปลาใหม่หน่อไม้ส้มใหม่ <laughs> เนาะ
ว่าคำใหม่ปลามัด
อืมมันอีดีปลา
หายากมันเลยเด้มากับเกี่ยวเขา
ขนาดว่าเราอยากนี่ยังเป็นน้ำมันจ่วยๆลงขี้ช่วงนี้ก็สิกินแต่ปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยยามฝนนะ
ยามมัน
ยำปลา
ยามปลาลง เรื่องว่ามันจะกินปลาน้องเข้ามา
น้ำมันเบิดนะ
ปลามันเบิดปลาปลาธรรมชาติมาเดี๋ยวให้ปลาน้องมัน ไปก็อยากกินนะบัด
ลูกค้าก็นอนแล้ว มันหน่อย เอาน้ำจิ้มจะกินนะ เพื่อนพ่อใหญ่ คือมันจะได้เนาะ
อืม
แต่คือจะบ่มีผลเลยเนาะ บ่แต่บ่พายุเลย
อืม เบิดแล้วพายุ เบิดซะ
ก็สิซ้ำนี่แหละน้ำท่วมปีนี้เนาะ
อืม มาบ่ได้ หาพายุเข้าตอนเข้าทอกเข้าม่านอืมเข้าทอกนะ หรือว่าเขากำลังสิเกี่ยวมีได
แล้วก็ลมกับขี้ตมหั่นเนาะ
อืม เมื่อปีน่ะ เข้าสวงเขาขี้ตม กำลังสิเกี่ยวข้าวเพราะว่าน้ำท่วม
อยู่บ้านจ้ะบ่
อืม เกี่ยวข้าวขี้ตมฉะนั้นนะ บางคนก็เก็บเออไปเกี่ยวในน้ำบางคนเลย เสียดายมัน เอาพี่น้อง ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้พอกันในพี่หน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องสบายดี